สวัสดีครับผมเพชร Sammy Petchy นะครับผมและวันนี้เรามาอยู่กับในเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยคลิปในวันนี้ผมก็จะมาสอนทำภารกิจปลดล็อกอาวุธ melee ชิ้นใหม่ที่มีชื่อว่า Sai หรือ อาวุธมีดสามง่ามนั่นเอง เอาล่ะก็มาดูกันดีกว่าว่าจะมีภารกิจอะไรบ้างก็ไปดูกันเลย โดยอาวุธ melee ชิ้นใหม่อย่าง Sai เนี่ยจะอยู่ในภารกิจรายซีซั่นครับผมก็เหมือนเดิมให้กดไปที่กิจกรรมและกดไปที่รายซีซั่น โดยภารกิจนี้จะมีชื่อว่า Sigh of Relief เอาล่ะก็มาเริ่มกันที่ quest แรกกันเลย quest ที่ 1 ใช้ score streak UAV 3 ครั้งในโหมด MP โดยของรางวัลที่จะได้รับก็คือเครดิต 200 เครดิต และ Battle Pass XP 1000 XP โดย quest นี้จะให้เราใช้อุปกรณ์ score streak อย่าง UAV ก็อย่างแรกเลย ก่อนที่จะเริ่มทำ quest ให้ทำการติดตั้งในส่วนของ score streak UAV และอย่างที่ 2 ให้ใส่ในตัวของ perk สีฟ้าอย่างตัว Hardline เพื่อที่จะเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรู 25% โดยวิธีการทำก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผม เพียงแค่เก็บคะแนน score streak ให้ครบ 400 จากนั้นกดใช้ UAV ไปได้เลยครับผม แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำอีก 2 ครั้ง เพื่อเป็นการจบ quest ที่ 1
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon.
quest ที่ 2 ได้รับคะแนน score streak 1,000 คะแนนในโหมด MP โดยของรางวัลที่จะได้รับก็คือ ชิ้นส่วน skin ตัวละคร FTL ในระดับ Epic และ Battle Pass XP 2000 XP โดย quest นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผม เพียงแค่เก็บคะแนน score streak ให้ครบ 1,000 คะแนน ถึงจะจบ quest ที่ 2 ได้ มาต่อกันที่ quest ที่ 3 ให้ฆ่าศัตรู 5 คนด้วยอาวุธประชิดอะไรก็ได้ในโหมด MP โดยของรางวัลที่ได้รับก็คือ skin อาวุธกาลีสติ๊กในระดับ rare และ Battle Pass XP 2,500 XP โดย quest นี้จะให้เราใช้อาวุธระยะประชิดในการฆ่าศัตรู 5 คน ก็แนะนำเลยว่าให้ใช้อาวุธประชิดอะไรก็ได้ครับผม แล้วแต่ความถนัดเลย แต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆก็เอาเป็นอาวุธประชิดที่เป็นอาวุธยอดนิยมอย่างตัวนวม หรือ จะใช้เป็นในตัวของมีดมาเชเต้ก็ได้ โดยโหมดเกมที่ผมแนะนำในการทำ quest ก็ให้เลือกโหมด Team Deathmatch ครับผม ส่วนแผนที่ที่ผมแนะนำก็ให้เลือกเป็น Shipments โดยวิธีการทำก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่ใช้อาวุธประชิดสังหารศัตรูให้ครบ 5 คนถึงจะจบ quest ที่ 3 ได้
Lost the lead.
Enemy contact.
It's too close. Fight.
Quest ที่ 4 ฆ่าศัตรู 10 คนด้วย Operator Skill ในโหมด MP โดยของรางวัลที่ได้รับก็คือ บัตรอัปเกรดอาวุธในระดับ Epic 5 ใบ และ Battle Pass XP 3,500 XP โดย quest นี้จะให้เราใช้ Operator Skill ในการสังหารศัตรูครับผม ก็แนะนำเลยว่าให้ใช้ Operator Skill อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คนถนัดเลย แต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆก็สำหรับมือใหม่ผมขอแนะนำเป็นตัว Purify ครับผม หรือถ้าจะเน้นเป็นสายระเบิดหรือสาย AOE เนี่ยแนะนำเป็น War Machine ครับผม ก่อนที่จะเริ่มทำ quest ก็อย่าลืมติดตั้ง perk แดงอย่าง Overclock เพื่อเพิ่มความเร็วในการชาร์จของ Operator Skill ส่วนโหมดเกมที่ผมแนะนำก็ให้เลือกเป็น Kill Confirm ครับผม ส่วนแผนที่ที่แนะนำก็ให้เลือกเป็น Shipment โดยวิธีการทำก็คือ ให้เราสังหารศัตรูแล้วเก็บ Dog Tag เพื่อเก็บแต้ม recharge ของ Operator Skill ให้เต็มก่อน จากนั้นให้กดใช้ Operator Skill เพื่อสังหารศัตรูให้ครบ 10 คน ถึงจะจบภารกิจนี้ได้
Incoming. Enemy XS-1 Goliath is landing. Kill confirmed.
Quest ที่ 5 อันนี้จะเป็น quest ทางเลือกครับผม ก็คือสังหารศัตรู 10 คนด้วยอาวุธประชิดอะไรก็ได้ หรือได้ตรา Melee Master 2 ครั้งในโหมด BR โดยของรางวัลที่ได้รับก็คือ Battle Pass XP 4,000 XP และอาวุธประชิดใหม่อย่าง Sai โดย quest นี้เนี่ยจะให้เราทำ quest ที่ง่ายที่สุดก็แนะนำเป็นสังหารศัตรู 10 คนด้วยอาวุธระยะประชิดอะไรก็ได้ในโหมด MP ก็แล้วกันนะ โดย quest นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผม เพียงแค่ใช้อาวุธประชิดสังหารศัตรูให้ครบ 10 คน ถึงจะจบภารกิจนี้ได้
Careful. Enemy swarm active.
มาต่อกันด้วยภารกิจที่ 6 ให้ฆ่าศัตรู 10 คนด้วยอาวุธใหม่อย่างไซในโหมด MP โดยของรางวัลที่ได้รับก็คือ skin ปืนโอเดนในระดับ rare และ Battle Pass XP 5,000 XP โดย quest นี้จะให้เราใช้อาวุธไซที่เราได้รับมาเนี่ยไปใช้ในการสังหารศัตรูครับผม ก็กดติดตั้งไปได้เลยครับ โดยวิธีการทำก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผม เพียงแค่ใช้อาวุธใหม่อย่างไซสังหารศัตรูให้ครบ 10 คน ถึงจะจบภารกิจนี้ได้
UAV recon ready for deployment. It's empty.
Enemy hostile hunter killer drone inbound. Predator missile.
หลังจากที่ได้ทำภารกิจรายซีซั่นครบหมดแล้ว ก็จะได้รับอาวุธ melee ชิ้นใหม่อย่าง Sai ไปแบบฟรีๆเลย เอาล่ะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ หากคนดูท่านใดที่สงสัยภารกิจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ และก็เหมือนเดิมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ